参ったな。随分と警戒されてるんすね。通しちゃもらえませんかね。ひどいな。ひどいな。薄情っすね。薄情っすね。つくづく甘いよ。つくづく甘いよ。
Level5 Channel สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครอีกตัวหนึ่งที่จะอยู่หลังตู้ตัวละครใหม่นะครับ นั่นก็คือตู้อิจิเบะนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็คือตัวละครอุราฮาระคิสึเกะเป็นตัวละครธาตุสีฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าสถานะต่างๆของเจ้าตัวอุราฮาระกันเลยดีกว่า อุราฮาระคิสึเกะในร่างนี้เขาจะเป็นตัวละครประเภทยมทูตแล้วก็มีหัวหน้าหน่วยด้วย ซึ่งเป็นตัวละครสีฟ้าค่า status 6 ดาวเลเวล 200 จะมีเลือดอยู่ที่ 1,065 โจมตี 634 พลังป้องกัน 352 critical 358 และพลังวิญญาณ 778 นะครับ มี killer เป็นผู้สังหารอารันคา แล้วก็มีคุณลักษณะของ soul เป็นลด cool time skill เร็วขึ้นอีก 12% ต่อมา ability ของอุราระนั้นก็จะมีการเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ 20% ทำให้ตายแรงขึ้น 40% ทำให้เขาต้านทานสถานะเหน็บชา 100% skill โจมตีเพิ่ม double hit และมีโอกาสการสร้างสถานะผิดปกติเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังมีก้าวพริบตาด้วยอีก1ก้าวนะครับ เป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่มี skill โจมตีที่มีการสร้างสถานะ นั่นก็คือ skill ที่ 3 แล้วก็ skill ท่าไม้ตาย แล้วก็เป็นตัวละครแรกที่ผมทำการรีวิวและมี ability ที่เพิ่มความสามารถในการ ทำให้ตัวเขาสร้างสถานะผิดปกติเพิ่มขึ้นอีก ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับตัวละครสาย skill ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์สวมใส่แล้วก็ลิงก์ตัวละครที่ผมใส่กันบ้างดีกว่านะครับ เครื่องประดับที่ผมเลือกใส่ก็ยังคงเป็นการใส่พลังวิญญาณเยอะๆ แล้วก็ความเสียหาย skill เพิ่มขึ้น และในช่องที่ 3 ผมก็จะเปลี่ยนของเป็นสร้อยคอถักมือที่จะเพิ่ม status 10% แล้วก็ killer เพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับ เนื่องจาก dungeon ที่เราจะเอาไปทดสอบในสัปดาห์นี้ มันมี killer ที่ตรงกับตัวละครอุราระนั่นก็คือ monster ประเภทอารันคานั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นลิงก์ตัวละคร ลิงก์ตัวละครก็จะเลือกใส่การลด cool time skill เร็วขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีติด ลิงก์ที่ 2 ที่จะเป็นการชุบชีวิตเมื่อตัวละครตาย 100% นะครับ จะเป็นตัวละครคุโรซากิอิจิโกะที่ได้จากการจบหอคอย 25 ชั้นนั่นเอง หลังจากที่เราได้ดูค่าสถานะพื้นฐาน ของสวมใส่ที่ผมเลือกใช้แล้วก็ลิงก์ตัวละครแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบของ skill และการโจมตีปกติของอุราฮาระกันบ้างดีกว่า เริ่มกันด้วยการโจมตีปกติของอุราฮาระก่อนเลยนะครับ การโจมตีปกติของอุราฮาระจะเป็นการฟันคลื่นพลังไปด้านหน้า 4 ครั้งนะครับ สร้างความเสียหายให้ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในเส้นทาง skill นะครับ จำนวน combo สูงสุดอยู่ที่ 4 ฮิตนะครับสำหรับการโจมตีปกติ ต่อมา skill ที่ 1 ของอุราฮาระนะครับ จะเป็นการ ยิงความเสียหายไปด้านหน้านะครับ สร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ด้านหน้า อาจจะแคบหน่อย แต่ว่าระยะไกลมากเลยนะครับ โดยมีจำนวนฮิตสูงสุดอยู่ที่ 6 hit cooldown 8 วินาที ต่อมาก็จะเป็น skill ที่ 2 ของอุราฮาระนะครับ จะเป็นการ ระเบิดความเสียหายรอบๆตัว แล้วก็กระจายความเสียหายออกไปเป็นวงกว้างนะครับ ซึ่งจำนวนฮิตของ skill นี้ก็จะ มากหน่อย ก็จะมีจำนวนฮิตทั้งหมดถึง 48 ฮิตเลยทีเดียว หากเราทำความเสียหายให้กับ monster ได้หลายๆตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบ skill กันเลย
白状っすね。
ก็จะเป็นการกระจายความเสียหาย จะเป็นคลื่นดาบไปรอบๆตัวนะครับ แล้วก็ดันศัตรูทุกตัวที่อยู่ในเส้นทาง แล้วก็สร้างความเสียหายไป เรื่อยๆนะครับ
白状っすね。
ประมาณนี้เลย ถัดมาก็จะเป็น skill ที่ 3 ของอุราระนะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบวงกลมด้านหน้าเป็นวงกว้างนะครับ มีโอกาส 12% เลยที่จะทำให้ติดสถานะ เหน็บชานาน 2 วินาที จำนวนฮิตจะอยู่ที่ 8 ฮิตกันเลยทีเดียว
つくづく甘いよ。
ก็จะเป็นการวางวิถีทางไปด้านหน้านี้นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ที่ตัวละครตัวนี้มี ability ที่จะทำให้การสร้างสถานะของเขาเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น
つくづく甘いよ。
ปกติ skill อื่นๆจะอยู่ที่ 2% ในการติดสถานะนะครับ แต่ตัวอุราระเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ติดสถานะของเขาก็จะอยู่ที่ 12% กันเลยทีเดียว สุดท้ายก็จะเป็นท่าไม้ตายของอุราระนะครับ จะเป็นการสร้างความเสียหายทั่วทั้งหน้าจอ แล้วก็มีโอกาส 100% จะทำให้ศัตรูติดสถานะอ่อนแอนานถึง 5 วินาที จำนวนฮิตสูงสุดอยู่ที่ 4 ฮิตนะครับ
参ったな。随分と警戒されてるんすね。通しちゃもらえませんかね。
อันนี้ก็จะเป็น ulti ของอุราระนะครับ
あんなに構ってあげてたのに。
หลังจากที่ดูรูปแบบ skill ไปแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัวละครตัวนี้ไปลงเล่นจริงกันบ้างใน dungeon น้ำหอมนะครับ ซึ่งจะเป็น dungeon ที่ถือว่ายากที่สุดแล้วในโหมดซิงเกิลนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ รูปแบบการเล่นของอุราระเองก็ไม่ได้ต่างกับตัวละครที่ใช้ skill ตัวอื่นทั่วไปนะครับที่จะเน้นการสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็ว แต่จะเห็นได้ว่า skill หนึ่งของเขาอาจจะใช้ยากนิดหน่อยนะครับเนื่องจากรูปแบบ ของขอบเขต skill เขาอาจจะน้อยไปนิดนึง จะทำให้การเล็ง skill นั้น ยากหน่อยๆ ถือว่าเคลียร์ wave แรกได้ช้านิดนึงนะครับส่วน skill 2ของเขาเนี่ยถือว่าเป็นอีก skill หนึ่งเลยที่จะทำให้ตัวเขานั้น save จากดง monster ได้ง่ายมากเวลาอยู่ๆ monster โผล่ออกมาในดงแล้วก็เราใช้ skill 2ออกไปเนี่ยเขาจะปัด monster ออกทุกตัวแล้วก็สร้างความเสียหายที่ monster ได้รับเพิ่มขึ้นด้วย เพราะเขาจะดัน monster ไปในเส้นทางที่ดาบได้หันไปด้วยนะครับหาก monster ยังไม่ทันตายเนาะ skill หนึ่งเองก็แรงไม่แพ้กันนะครับถึงแม้ว่าจะใช้ยากนิดหน่อยด้วยขอบเขต skill ที่น้อยเกินไปนะ อาจจะฟันพวก Hollow ได้ไม่แรงนัก แต่เวลาตีอารันคานี่ถือว่า ดุอยู่ ด้วยความที่ว่าเขามี killer เป็นอารันคาด้วยเนาะ ถือว่าเคลียร์มอนช้าได้ใช้ได้นะเพราะขอบเขต skill เขาไม่ได้กว้างมากสักเท่าไหร่ ตะกี้เราก็ก่อนจะมาเล่นเราจะพูดถึงการมี ability ที่เพิ่มโอกาสที่จะทำให้ติดสถานะเหน็บชาด้วยเนาะ เพื่อนๆอาจจะเห็นหรือยังหรือยังไม่เห็นก็ตามนะครับ skill 3ของเขาเนี่ยเวลาใช้ไปคือถ้าหากมี monster เยอะๆหน่อยก็จะเห็นได้ว่าติดชาได้ง่ายมากเลยนะเห็นไหม2ตัวนี้คือติดชา โดนไป skill เดียวโดยปกติตัวละครตัวอื่นเนี่ยมันไม่ได้ติดง่ายๆกันขนาดนี้เลยนะ อุ้ยอุ้ย เห็นไหมติดแล้ว ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เล่นได้เพลินๆหยิบมาเล่นกันสนุกๆก็ได้เนาะอาจจะใช้จริงจังไม่ได้ดีเท่าตัวละครที่อยู่ใน meta tier สูงๆเองก็ตามนะ ตอนแรกก็ว่าจะเอาไปลองเล่นในหอคอยด้วยนะเพราะเห็นรูปแบบ skill 1แล้วก็ skill 2ของเขาเนี่ย ดูจะมีประโยชน์ในหอคอยอยู่ เพราะว่าเขาทำให้ตัวละครหรือบอสเนี่ยมันติดสถานะได้ง่ายแล้วก็ดันศัตรูออกไปได้ด้วย ตอนนี้ก็ถึงบอสละอันนี้ติดช็อตของแชทเนาะไม่ใช่ติดช็อตของเรา
参ったな。
ถ้าไม่ตายก็จะเป็นการสร้างสถานะอ่อนแอด้วยนะครับจะทำให้เล่นกับบอสได้ง่ายขึ้นด้วย
くはないよ。
ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่อยู่หลังตู้นะครับที่จะเอามาเล่นใน dungeon ต่างๆได้ พอใช้งานหากใครที่ไม่มีตัวที่ดีกว่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเอามาใช้กันเป็นตัวตีระยะไกลด้วยนะครับสำหรับอุราระคิสึเกะในร่างนี้ ข้อดีข้อเสียของอุราระคิสึเกะในร่างนี้นั้นก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ skill ที่ 1 ใช้ยากนิดนึง แล้วก็ skill ที่ 2 เอง ก็ใช้ยากนิดนึงแต่ใช้หลบหนีมอนได้ที่แปลกใจก็คือเขาเป็นตัวละครที่ตีไกลแต่ skill 2 ของเขากลับปล่อย skill ออกจากตัวละครรอบๆตัวเขาตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่แปลกใจสำหรับผมด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใน skill ที่ 3 ของเขาที่มีการเพิ่ม โอกาสติดสถานะเพิ่มขึ้นถึง 10% เนี่ยกลายเป็น 12% เลยเนี่ย ทำให้ตัวเขานั้นหยุด monster ที่ มีจำนวนมากด้วย skill ที่ 3 ได้ไม่ยากมากมายเลยนะครับเพราะว่าโอกาสติดเนี่ยมันเยอะมากๆแล้วจำนวนฮิตมันทั้งหมด8ฮิตเนี่ยมีโอกาสเกือบจะติด 100% เลยด้วยซ้ำนะครับในจำนวนฮิต8ฮิตเนี่ย สุดท้ายแล้วก็ ulti ของเขาเองก็ยังสามารถสร้างสถานะอ่อนแอให้กับบอสได้นานถึง 5 วินาทีก็จะทำให้ตัวเขานั้นเล่น ใน dungeon หรือในหอคอยได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะ หากใครมีตัวละครตัวนี้อยู่ก็ลองหยิบมาเล่นกันได้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปั้นมาเพื่อเป็นตัวหลักแต่ก็ลองปั้นเป็นตัวลิงก์ได้นะครับเนื่องจากค่าพลังวิญญาณของเขาก็สูงอยู่หากเราไปลิงก์ให้กับตัวละครที่เน้นสาย skill แรงๆรวดเร็วเนี่ย ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ลิงก์ได้ดีเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว Level5 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวละครตัวไหนที่จะมารีวิวอีกเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามชมนะครับ เร็วๆนี้จะมีการเปิดตู้กาชาตู้ใหม่ที่เป็นตู้อิจิเบหากมีตัวละครหน้าตู้ออกมาเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวเพิ่มเติมให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย